จะบ้าเหรอ Maxus 9 เนี่ยนะ ลดไป 500,000 คิดยังไงล่ะ เปิดตัวไม่เท่าไหร่ จาก 2,699,000 บาท ดูดิ เหลือ 2,199,000 บาท แล้ว range ระยะเนี่ย 540 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC คุณพระวิ่งจริงเนี่ยก็ 450 เท่านั้นเอง แล้วไม่เท่านั้นมีประกันภัยชั้น 1 ให้ด้วย มี Home Charger ให้ด้วย มีบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมง นาน 5 ปี แล้วก็มีฟรีค่า iSmart 5 ปีนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องดราม่าคุ้มครองตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าทุกประเภทไม่ว่าคุณจะซื้อต่อมาหรือซื้อมือแรก เอาไหมล่ะรถตู้ไปได้หลายๆคนอบอุ่นหัวใจ แต่ว่าแค่ 100 คันเท่านั้นนะ โอ้ clearance sale